สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดต กะหล่ำปลีนะคะ ก็ยังมีอยู่ พอได้เก็บฐานค่ะ หัวนี้ใหญ่มาก สวยด้วยค่ะ หัวนี้พี่สาวที่น่ารักต้องได้ทานค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็จะจัดส่งไปให้พี่สาวค่ะ พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดคอยส่งกำลังใจส่งความคิดถึงให้บีตลอดเลย เดี๋ยวหัวนั้น พี่ต้องได้ทาน อันนี้เป็นต้นที่ได้ตัดหัวไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีแขนงค่ะ แขนงก็เก็บได้แล้วนะคะ อืม อันนี้เป็นแขนงค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บไปผัดทำกับข้าวให้น้องบิ๊กทานนะคะ ช่วงนี้น้องบิ๊กก็ต้องทานแบบ ของอ่อนๆค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่ง นี่ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปกลับไปหาเพื่อนๆเลยค่ะ ช่วงนี้ เพราะว่า น้องบิ๊กอ่าลูกชายอะค่ะ คนโต ผ่าตัดไส้ติ่งไส้ติ่งแตกไปอยู่โรงพยาบาลหลายวัน นี่ก็เก็บไปผัดค่ะ ทำกับข้าวให้น้อง กรอบมาก อันนี้คือสามารถเก็บได้เรื่อยๆเลยนะคะ มันเป็นแหนงแขนงค่ะ เราเก็บหัวเขาไปทานแล้วก็ก็มีแขนงให้ให้เก็บได้อีก นี้เก็บไปแบบนี้ เดี๋ยวอีกสักไม่กี่วันเขาก็เกิดแขนงใหม่ให้อีกค่ะ นี่ กรอบมากเลย นี่วางไว้ก่อน อุ้ยกรอบ นี่ต้นนี้แขนงเยอะมาก นี่ น้องผ่าตัดแล้วทีนี้ ต้องอยู่โรงพยาบาลหลายวันเพราะว่า มีผลข้างเคียงเยอะแยะเลยค่ะ มีอาการท้องเสียร่วมแล้วก็อาเจียนด้วย มีไข้ด้วย เพราะว่า ไส้ติ่งแตกค่ะ อืม อันนี้วางไว้ก่อน วันนี้ก็สวยนะคะ นี่สวยสวย สวยมากเลย ไม่ได้มาสวนหลายวัน สวย มะเขือค่ะ ว้าว มะเขือเยอะแยะเลย เก็บไปเลยดีกว่า อันนี้น่าจะ น่าจะแก่แล้ว น่าจะ ลวกได้แล้วค่ะ แบบนี้ ลวกกินกับน้ำพริก แก่เกินนะ นี่เมล็ดฟูหมักของพี่ต้อม นี่ เป็นเมล็ดพันธุ์เยอะเลย เก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเก็บค่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้น้องก่อน เราข้าวมาเก็บมาเมล็ดพันธุ์ฟูหมักของพี่ต้อม พี่ต้อม พี่สาวที่น่ารัก ถามข่าวอาการน้องบิ๊กทุกวันเลย ขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้น้องก็กลับบ้านได้แล้ว แต่ก็มีอาการปวดแผลอยู่นะคะ นี่ฟูหมักค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ อ่า แขนงเขา อุ้ย ไอ้นี้ก็เป็น เป็นลูกแล้วค่ะ นี่ พริกไทย อันนี้นะคะ ได้เลยค่ะ แขนง อ่า แขนงของกะหล่ำปลีค่ะ เดี๋ยวก็เอาไปผัดทำกับข้าวให้น้องบิ๊กก่อนนะคะ